สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะได้พบกับคุณครูไก่พันนิพานะคะ ซึ่งเป็นครูอนุบาลหนึ่งทับสามนะคะเด็กๆคะ อ่าวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อเล่นของเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะพาเด็กๆทบทวนเบนยีมที่คุณครูตะได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าคุณครูตะสอนอะไรบ้างนะเมื่อวานนี้ นะคะอ่าสอนเกี่ยวกับเรื่องชื่อเล่นของตัวเราใช่ไหมคะ อ่าทำไมเราต้องรู้จักชื่อเล่นของตัวเรานะคะเด็กๆคะ อ่าชื่อของเล่นของตัวเรานะคะ เป็นชื่อที่คุณพ่อคุณแม่เรียกเด็กๆมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ อ่านะคะ คนอื่นจะมาใช้ชื่อของเราก็ไม่ได้ ชื่อเล่นของเราเป็นชื่อแทนตัวของเรานะคะ อย่างเช่น ชื่อคุณครูไก่นะคะ ก็เป็นชื่อเล่นที่คุณพ่อคุณแม่คุณครูไก่ตั้งมาให้นะคะ นะคะ แล้วทีเนี้ย วันเมื่อวานนี้คุณครูไก่ก็ยังแอบเห็นเด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างกับคุณครูตะนะคะ อย่างเช่นเบนยิมนะคะ เบนยิมกำมือแบมือนะคะ แล้วก็ตบมือใช่ไหมคะอ่านอกจากนั้นก็ยังมี ร้องเพลงด้วย นะคะ วันนี้คุณครูไก่ก็จะมาขอทบทวนเบนยิมที่คุณครูตาได้สอนไปแล้ว ไหนใครทำได้บ้างยกมือขึ้นค่ะ นะคะอ่าถ้าทำได้แล้ว เรามาไปทบทวนเบนยิมกำมือแบมือ พร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นสองมือค่ะ หนึ่งสองสาม นะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำท่าละสามครั้งนะคะ คุณครูก็จะ นับนับจังหวะให้เด็กๆด้วยนะคะ พร้อมหนึ่งสองสามกำกำกำ แบแบแบแล้วก็ตบตบตบอีกรอบหนึ่งนะคะ กำกำกำ แบแบแบแล้วก็ตบตบตบอ่าเยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะเด็กๆค่ะ อ่านะคะคุณครูสังเกตเห็นแล้วว่าเด็กๆทำได้ ง่ายมากใช่ไหมคะไม่ได้ยากเลยนะคะต่อไปคุณครูไก่ก็จะมีเบนยีมสนุกสนุกมาพาเด็กๆทำด้วยนะคะนั่นก็คือเบนยีมค้อนกับตะปูอ่านะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ มือข้างหนึ่งกำไว้แบบนี้นะคะ เด็กๆคะ อ่า เป็นสัญเป็นสัญลักษณ์แทนค้อน ส่วนอีกมือข้างหนึ่งชี้นิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ เป็นสัญลักษณ์แทนตะปูนะคะ คุณครูจะให้สัญญาณโดยคุณครูนับหนึ่งถึงสามแล้วให้เด็กๆเปลี่ยนจากนิ้วมือที่นิ้วนิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ที่ชี้ขึ้นเนี่ยนี่นะคะนะคะ จากนิ้วชี้ที่เป็นสัญลักษณ์แทนตะปูก็จะกำลงมาเป็นค้อน จากมือที่กำไว้เป็นเป็นคอเป็นสัญลักษณ์แทนสัญลักษณ์ค้อน ก็จะกลายเป็นตะปูแบบนี้นะคะทำได้ไหมเอ่ยทำได้แล้วนะคะ เด็กๆเตรียมเลยค่ะ คุณครูจะให้สัญญาณแล้วนะคะ พร้อมหนึ่งสองสามเปลี่ยนอ่า หนึ่งสองสามเปลี่ยน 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 หนึ่งสองสามเปลี่ยนเก่งมากค่ะ เยี่ยมจริงๆนะคะ ใครทำได้ นะคะ พาคุณพ่อคุณแม่เล่นก็ได้นะคะ พาคุณพี่เล่นด้วยก็ได้นะคะ สนุกไหมคะเด็กๆนะคะอ่าต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเพื่อนของเรานะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆเจอคุณครู เด็กๆก็ที่โรงเรียนเด็กๆก็ต้องทำไมคะ สวัสดีคุณครูก่อน แล้วก็มาเข้าห้องเรียนของตัวเองนะคะ เมื่อเข้ามาห้องเรียนของตัวเองก็จะพบว่ามีเพื่อนมากมายเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้จักเพื่อนเลย แล้วจะทำอย่างไรนะ เด็กๆถึงจะได้รู้จักชื่อเพื่อนของเรา คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะร้องเพลงนะคะ ให้เด็กๆแนะนำตัวเองนะคะ ไหนใครพร้อมแล้วคะที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเพื่อนบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ อ่านะคะ ชื่อเล่นของเพื่อนของเรานะคะ อ่านะคะ อ่านะคะ มาแล้วค่ะ เด็กๆคะเด็กๆจะต้อง นะคะ อ่านชื่ออ่านเพลง อ่านเนื้อเพลงตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าหนึ่งสองสามให้คุณครูอ่านหนึ่งรอบก่อน แล้วเด็กๆค่อยอ่านตามนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ฉันขอทักเพื่อนรักเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ อ่า ในบรรทัดสุดท้ายนี้นะคะ เพื่อนจะถามว่าชื่ออะไรขอให้บอกมา เพื่อนก็จะบอกชื่อเราชื่อเล่นของเราของเพื่อนให้เรารู้จักนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ คุณครูจะ พาร้องเพลงแล้วก็ปรบมือไปด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะร้องแล้วก็ปรบมือให้เด็กๆดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ฉันขอทักเพื่อนรักเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ ต่อไปเป็นท่าทางประกอบนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ฉันขอทักเพื่อนรักเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ฉันขอทักเพื่อนรักเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ อ่า ร้องได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าร้องไม่ได้ ร้องอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ฉันขอทักเพื่อนรักเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมานะคะ บรรทัดสุดท้ายเพื่อนต้องบอกชื่อเล่นให้เรารู้จักนะคะ เด็กๆก็นะคะ เมื่อมาพบกันที่โรงเรียนคุณครูก็จะพาร้องนะคะ หรือว่าเด็กๆจะต้องซ้อมเด็กๆซ้อมร้องที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ว่านะคะ ตอนที่อยู่เราอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็จะทำอย่างไรล่ะ ถึงจะรู้จักชื่อเพื่อนของเรานะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดเข้าไปในไลน์กลุ่มของในไลน์กลุ่มสายชั้นของเรานะคะ เราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ เพื่อนของเรามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ชื่ออะไรบ้างนะคะ เวลาเรามาพบกันที่โรงเรียน เราก็จะได้รู้จักกันยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อ่า นะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูไก่มี นะคะ การบ้านนะคะ มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ อ่า ไปดูนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆคะภาพนี้คือภาพอะไรคะภาพเพื่อนๆพี่ๆนะคะกำลังเรียนนะคะอย่างสนุกสนานเลยเห็นไหมคะ อ่าการบ้านของเด็กๆวันนี้นะคะเป็นการระบายสี นะคะและก็เขียนตามรอยประด้วยนะคะ อ่าเด็กๆค่ะเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันนะคะว่าการบ้านวันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้างนะคะอ่าหนึ่งสองสามพูดตามคุณครูนะคะ ลากเส้น ตามรอยประ และระบายสีให้เหมือนจริงนะคะในภาพมีรูปอะไรเอ่ยมีรูปแอปเปิลใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะจับ มือนะคะเขียนตามรอยประนะคะถ้าเราเขียนยังไม่ได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่จับมือเขียนได้นะคะแต่ระบายสีนะคะเด็กๆนะคะก็จะต้องอ่าถ้าใครทำยังไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่จับมือระบายสีได้ไหม ได้นะคะอ่าแอปเปิลสีอะไรแอปเปิลสีแดงสีเขียวมีไหมมีนะคะ หนูเด็กๆจะอาจะเอาสีแดงก็ได้หรือว่าจะเอาสีเขียวก็ได้นะคะอ๋อสังเกตดีๆนะคะเด็กๆค่ะแอปเปิลมีใบของมันด้วยเอ๊ะใบของแอปเปิลสีอะไรคะ อ่าใบของแอปเปิลต้องสีเขียวนะมันถึงจะเหมือนแอปเปิลจริงๆนะคะเด็กๆคะอ่ารูปต่อไป เป็นรูปนางฟ้า ตัวน้อยนะคะถืออะไรคะถือไม้เท้าด้วยนะคะ อ่าเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่จับมือ ใช้ดินสอลากตามรอยประนะคะอ่า แล้วก็ลากตามรอยประชุดของนางฟ้า นะคะเด็กๆจะแต่งตัวให้นางฟ้าใส่ชุดสีอะไรก็ได้ตามใจเด็กๆนะคะ อ่าภาพต่อไปนะคะเด็กๆคะก็จะเป็นภาพผลไม้ชื่อกล้วยอ่า กล้วยสีอะไรเอ่ย กล้วยสุกใช่ไหมคะสังเกตได้รู้ได้ยังไงว่าสุกใช่ไหมในภาพก็จะมีการปอกเปลือกด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะอ่าเปลือกกล้วยสีอะไรนะเปลือกกล้วยสีเหลืองเราก็จะระบายเปลือกกล้วยสีเหลือง เนื้อของกล้วยสีมีสีอะไร เนื้อของกล้วยมีสีขาวเด็กๆระบายสีได้ไหมอ่าไม่ระบายสีก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องเขียนตามรอยประด้วยวาดภาพตามรอยประนะคะเห็นไหมคะอ่านะคะให้สวยงามเหมือนกล้วยสุกจริงๆนะคะเสร็จแล้วก็จะมีรูปอะไรคะเนี่ย เอ๊ะรูปอะไรเอ่ยอ๋อรูปแครอทนั่นเองนะคะรูปแครอทนะคะก็จะให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้เรียบร้อยก่อนแล้วเอ๊ะเด็กๆคะแครอทสีอะไรคะ สีส้มใช่ไหมคะ น้องก็ระบายแครอทด้วยสีส้มนะคะ แล้วมีจุกด้วยนะ จุกตรงนี้นะคะ เป็นนะคะ อ่า เป็น เป็นลำต้นนะคะของ เป็น เป็นใบนะคะ เป็นใบหรือว่าลำต้นของ ของแครอทนะคะ ตรงนี้ระบายด้วยสีเขียวนะคะลูก สวยมามากนะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะคนเก่งนะคะ ต่อไปภาพอะไรคะ ภาพส้มโอใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆคะส้มโอสีอะไรนะ ส้มโอสีเขียวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายส้มโอด้วยสีเขียว ก่อนที่จะระบาย เด็กๆอย่าลืม อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่จับมือเขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ หรือว่าวาดตามรอยประให้สวยงามนะคะ อ่า แล้วก็ เมื่อ ทำเสร็จการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะชูให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วถ่ายรูปสวยๆมาส่งงานคุณครูด้วยค่ะ คุณครูก็จะเก็บเก็บเอาผลงานตรงนี้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูที่โรงเรียนเมื่อที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ อ่า นะคะ การบ้านของเราก็มี ก็มีแค่นี้นะคะ ต่อจากเมื่อวานที่เด็กๆได้เรียนรู้จากคุณครูตะไปแล้วนะคะ หน้าที่หนึ่งอันนี้เป็นหน้าที่สองนะคะ เด็กๆคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้ เรามาสรุปร่วมกันก่อนนะคะว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คุณครูไก่สอนเรื่องอะไรนะ อ้าว เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า วันนี้คุณครูไก่สอนเรื่อง ชื่อของเพื่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะรู้จักชื่อของเพื่อนเราทำยังไงก่อนนะ ร้องเพลงใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถร้องเพลงกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคะ ได้นะคะ ถ้าเราไม่รู้จักชื่อเพื่อนเราไปดูที่ไหนนะ ในไลน์กลุ่มชั้นสายชั้นของเรานะคะ ในไลน์กลุ่มชั้นเรียนของเรานั่นเอง เราก็จะได้รู้จักเพื่อนด้วยนะคะ เราทักทายเพื่อนในไลน์กลุ่มได้ไหมคะ ได้นะคะ อ่า เราจะได้สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทบทวน เกมยิ้ม ฝึกสมองและกล้ามเนื้อมือ ค้อนกับตะปูอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมแล้ว ชูมือ อ่า ค้อนมา ตะปู พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยน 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 เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เด็กๆ อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้พบกับคุณครูจอยนะคะ